ต่อกันเลย
ฮะ
คือบ่ค่อยแจ้งเนาะ
ต่ออยู่ไส
นั่นเพราะว่า
เจ้าไม่ได้ไปทายแมันบ่
แต่ตะวงยิงกับบ่มีเวลาไปถ่ายเมื่อคืนกับว่าสิถ่ายแล้วบัดทีนี้ก็
เออ แม่กับหญิงก็ไม่มีเวลาไปทาย
มาไล่บ่แล้วค่ะพี่น้องก็เลย
แม่แก้มเฮ็ดมาไล่เมื่อคืนนี่มันเลยบ่ได้ถ่าย
บ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะ ไปเบิ่งคลิป น้องสร้างก็ได้นะคะ หรือว่าน้องปอมแปมก็ได้นะคะ เมื่อคืนเพราะว่ามาไล่จวดแห้งนะคะพี่น้อง
เมื่อวานมาไล่หลายบ่
มาไล่มันหลายแมนมันก็เลยบ่แล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปค่ะพี่น้อง
ไร
เมื่อวานมาไล่เท่าไหร่
หลายพวงอยู่
หน้าสุดพี่น้องเขาเป็นตาย้านแท้
ไม่รู้ว่าเท่าใดแต่ว่ามันหลายพวงแหมบ่นั้นบ่ยิง
มันก็เลยสามันเลยสามหลายพ่วงแต่แบบเป็นพ่วงเดียวบึ่มมันก็สิเร็วกว่าอยู่แมันบ่
แมนมันก็เลยซ่าแมน แมนก็พอสิได้ประกอบกันแม่นบ่ล่ะ
หลายพ่วงมันเลยสา เนียนอยู่ดอก
แต่ว่านี่คือ
<laughs> มันตาสวด
ต้องเฮ็ดมาไล่ให้น้องนะคะ สวัสดีค่ะแม่แก้มสวัสดีค่
มานี่
เบิ่งเนี่ยสิวก็ขึ้น
ะ
โอ้ยสมศรี
น้องว่างน้องว่าง เอามันมาขั้นจิ
แต่ว่าเอกอะ
ตายลูกเขาซะโอ๊ย อดว่า บอกก่อนเดี๋ยวอีกจักบาทเนี่ยดู
แต่ว่าเอกอะชอบน้องนะ
เออมันจะมวนสันดิ
เอกมากน้องที่แบบว่าน้องน่ะ คอยมากเสียงน้องแบบเสียงน้องแบบเป็นหมอลำแหมแบบออกว่าเป็นหมอลำ
ครั้งแรกที่ผมกดไลค์กดแชร์ให้เพราะเจอ
จริงจังก่อนเนี่ยเขากำล
เออ
แต่ว่าคนนี้มี
ังเปิดคลิป
อ่ะแม่
ทำให้น้องเสียหาย
อยู่เนี่ย มาลุกมา สมศร
เออีมา
สมศรีไปไหนลูก
นั่นเห็นบ่เจ้าของหยอกกันลืมเบาเห็นบ่
อย่าเอาลูก เออ
เองมานำเสียงน้องดิ
ลูกเขาจิบอันนี้ข้ามือโอ้
พี่
เก็บแห้งหลาย
เองมานำเสียงน้องที่แบบว่าน้องเสียงคือหมอลำ
เออ
แบบว่าหวานๆน่ะ
อย่ามาเสียงเบาน่ารัก
ข่อยกินอยู่ว่าอยากเห็นมาไล่
เสียงว่าน้องกันหารักดิ
เนี่ยไอ้ข่อยเล่าเก่าใจข่อยเสมอเด้
แม่นเสียงเบาน้องน่ารัก
แมนจ้าเอาเหมยเล่ามากันนะทำเป็นเฮ้าดิ
แม่นจ้ะ
เอาเล่าให้เหมยเบาเบิ่งพี่น้อง
ถ้ากาแฟจักร่อยนะไอ้
สำเนียงหนูมันบ่ได้แม่อ้าย
ฮะ บอกเหมือนกันนะ
แม่นจ้ะ
เมื่อคืน
สำเนียง อัน
เมื่อคืนเมื่อคืน อันเจ้าของว่ามีเวลาหลายอันนั้นให้อัน ไออาชิตะ ไปอันใต้คลิปให้แล้วน้ำกลลูกที่เห็นลูกออกมาใส่สูทสีม่วงได้นี่ก็ว่ามันลูกออกจากเต็นท์แล้วที่ไหนไหนพ่อแม่นเขาลุกออกไปในเต็นท์คือเก่าแต่ว่าผู้พอแล้วน้ำกลไปหอดอันรถพระแล้ว
เพิ่นบ่ เออ
หัวว่าสั่น
ฟังพี่น้องฟัง
อัน กลับขึ้นมาแล้วว่ามาอ่านให้คน
ไม่รู้ว่า บุ้งว่าพี่น้องได้ฟัง
ถามมึงเอ้ยไปนะ
ศาสตร์บอแต่ว่า
เราลอกกูไปว่าสั่นเบิ่งลูกว่าได้ออกจากเต็นท์อยู่พะนะ
มันจะมีสำเนียงที่แตกต่างกัน
เออ
ถ้าเป็นอ่ะเขาบอกในมุมของเอกฟังองค์หญิงเนาะ องค์หญิงจะร้องเป็นสไตล์ขององค์หญิงคือองค์หญิงจะร้องหมอลำออกไทยๆ
อืม
น้องจะร้องออกสำเนียงแบบไทยๆแต่ว่าอันเนี้ยน้องอาจจะแบบคุ้นชินกับการเนี่ยน่าจะเพราะน้องเคยอยู่โปงลางมั้งเนี่ยเสียงน้องเริ่มออกแบบว่าเป็นหมอลำแบบคือจังแบบ
มาสมัยเก่า
หมอลำแบบหมอลำสมัยก่อนนะแม่ ถ้าเปรียบเทียบผู้ใดขึ้นนี่ในแก้ม
เออ
ว้าย
พี่แก้ม
ผักเนี่ย
บอพี่แก้มเสียงพี่แก้มเสียงดีแล้วแบบว่าพี่แก้มแบบเสียงหล่อสิคือแบบ คือหมอลำแหม
เออ
เสียงคือหมอลำ แล้วก็อาจจะหัวเสียงพี่แก้มเป็นแบบไหนนะครับกับนั่นแหละก็คือ จะเป็นประมาณนั้นแหละ
โอ้ยมาแล้ว
โอ้
คือเฒ่าแต่พอ
ย เอ้า
เออนั่นก็เลยมือก็ออกจากสงไปเลย <laughs> เรามาเฟียแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้อง
คนเฮานี่แบบ
คิดขึ้นไป
เห็นผู้สาวหรอกก็บ่ค่อยมายามลูกยามเต่ายามแม่
เขาเอิ้นว่าอิหยัง เขาเอิ้นว่าอิหยัง
เอิ้นมาหยังพอ
ไม่อย่าง
คันบ่อีหลีอีหลีมันทักกันบ่ได้เด้คำ
บ่ว่าเร็ว
แบบเรียนน้อยอีหลี
จังได้นอเห็นแต่แม่ป่านทักมาเดียว
เขาละสิโทเขาละสิฟ้อง
ฟ้องว่า
เออ
เจ้าให้เมียเจ้าโทรมารบกวนข่อยมันบ่แม่นซะดอก อีหลีอีหลอก็มีเด้ผู้ลางคน
เนี่ย
จบแบบเท่ๆ
เออ
เปิดเพลงเงินบ่ได้ติ
มันฟ้อนงามเด้เนาะ
ก็เลยบ่ได้คลิป
เอาทำไมมันเป็นเพลงนี้อ่ะ ที่พี่ดูเมื่อคืนไม่ใช่เพลงนี้นะ
เขาเจ้าอันเขาเอิ้นหยังกันนะ
แต่มึงได้พี่น้องเดี๋ยวช่องที่เขาประเด็นแหละตอนเดี๋ยวขออนุญาตหาคลิปนั้นให้เจอก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวมันได้อยู่ติ
ได้อะไร
มันติดสิลิขสิทธิ์
มีแล้วกับเบากันหลายๆทีมันก็คือสิบวันยินเพลงดอก
ติ ก็บางหันบ่ได้เว้าแหม
เบาหลายๆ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 
เออ
เอาติ
บ่หลายจะได้พอเขียนเราด่าข่อยอยู่
เดี๋ยว
แล้วว่าข่อยอยู่
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่รังสรรค์ค่ะ
เอาพ่อแม่แม่พ่อแล้วหัวอีหยัง
เนี่ ย
เอา
เจอ
กลับขึ้น
ไปแล้ว
แล้ว
มา
พ่อ
เป็นคลิปนี้นะครับพี่น้อง
เออ น้องฟ้อนงามจน
เอกผมเลยว่า พี่น้องเป็นคนหาใน TikTok ก็ได้
เออ
ที่ยังไง
นี่คือคนเดี๋ยวเขาอยู่ในวงโปงลาง
น้องฟอนโปงล่างแล้วแบบ เอกว่าแบบมาพอน้องลูกนี่แบบ คอยแบบสะกดจิตเลยเมื่อคืนนี่คอยชื่นชอบเลยคอยพอใน TikTok เมื่อคืน คอยว่าสินี่แหละก็เลยสิไม่เห็นคลิปบอกกับพี่น้องฟังว่าป๊าดน้องฟอนงามแห้ง
โอ้ยพวกกะยุดซื่อๆเนี่ยถอกูละลายตาน้ำ
เออเตะ
น้องฟอนงามแห้งพี่น้องแบบว่าเนี่ย เอกชอบนะเพราะเอกอะก็เคยแบบว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แม่
จ้า
เอกเนี่ยเคยแบบว่าฟ้อนในกลุ่มนี่ยังกับแบบ
จ้าแม่
อย่างชุมนุมหรือว่า กลุ่มของโรงเรียนนี่แหละเอกก็เลยมาการฟ้อนมาที่นี่
เมื่ออยู่จ้าแม่แต่ก็
พอดีแล้วแบบเอกมาเจอน้องลำพี่น้องเมืองที่ล่ะ เป็นคลิปแรกที่ขอพูดถึงน้องฮักแพงนะครับอันนี้แบบไม่ได้พูดแบบไปเปรียบเทียบหรือว่าอะไรกับใครนะแค่พูดถึงตัวน้องโดยตรงแล้วก็
จะดีว่าบอกแม่อันนี้ก็อวมอยู่แม่น้ำหนักลุกขึ้น2
ชอบน้อง
โล
นะครับ
สันกำลังออก
เสียงอาจจะรบกวนหลายช่องทางเนี่ยพี่น้อง
จ้าแม่
พอจะกันนี่แล้วคนฟอดเป็น
ไม่กดหน้าจอให้พี่หน่อยลูก
ค่ะ
กดยังไงอ่ะ
กดสีขาว
ได้ไหม
เนี่ย เป็นคลิปแรกที่พูดถึงน้องนะครับ
สาวน้อยหน่อยเหมือนไหมคะสู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยความประทับใจ ว่าไงเลยคือเป็นความรู้สึกแรกที่ประทับใจน้องเอกอะบ่ได้มีโอกาสได้ฟังเสียงน้องแบบเต็มที่เพราะว่า ช่วงน้องขึ้นเอกอะนอน <laughs> หลับ แต่ว่าอ่านไปฟังน้องในตอนมาออดิชั่นอีหยังอยู่ไปเลื่อนเจอใน TikTok นี่แหละแล้วก็ไปเจอคลิปล่าสุดนั่นแหละก็คือคลิปที่น้อง ฟ้อน เอกมาคนฟ้อนงาม นี่ ย่ามมุยขึ้นเตยล่าสามคนยืนข้างกันนี่อุ้ย
เออ
มาพากันฟ้อน ทั้งฟ้อนทั้งหยอกกันสามคนยืนข้างกัน
โอ้ยนี่แหละอันยอกกันนี่แหละ
เจ้าหน้าเขาจะปลดตำแหน่งให้หนีจากกันอยู่
อีหลี จังนั้นเขาก็จับแยก
<laughs> ก็เลยแบบบอแบบที่นี่มูห้องสามคนยืนอยู่ข้างกันนั่นแบบเล่นอยู่แต่ว่ากับแบบ
แต่ก็ฟ้อนแม่น
ฟ้อนนอก็คือฟ้อนงามเด้บ่ได้ย่องบ่ได้มีผู้ย่องก็ย่องเจ้าของนี่แหละว่าพากันฟ้อนนำกันสามคนเนี่ย
อืม แม่นแล้วก็ฟ้อน
พากันตั้งใจฟ้อนเนี่ยคักย่ำเตยล่าย่ำอีหยังน่ะ
แล้วก็พากันฟ้อนแล้วก็พากันฟ้อนถือไล่นำ
แมนถือไล่ถือจังหวะพร้อม
แม่น
โอ้ยผู้ไปยืนซื่อๆกับมีดอก
แต่ผมห้องสามคนอ่ะขึ้นท่ามากันนะ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็ต้องขออนุญาตลำลาไปก่อนนะครับเอกแค่มาพูดถึงในมุมของเอกถึงน้องฮักแพงเฉยว่าเป็นความรู้สึกแรกที่เอกประทับใจน้องนะครับบ๊ายบาย
พี่น้องคะมากะสิเขาไปเล่นยากหน่อยนึงนะ